สวัสดีค่ะ ขณะนี้สินค้าได้มาถึงที่ขนส่งที่หนองคายแล้วนะคะ ซึ่งเป็นสินค้าเครื่องอัดฟางรุ่นอัดด้านข้าง เราจะนำสินค้าเครื่องอัดฟางรุ่นอัดด้านข้างไปส่งให้ลูกค้าที่ฝั่งลาว ฝั่งหนองคายเวียงจันทร์นะคะ ด้านในฝั่งเวียงจันทร์ ขณะนี้ได้นำสินค้ามาถึงและกำลังส่งให้ขนส่งแล้วค่ะ ขนส่งจะนำสินค้าเครื่องอัดฟางรุ่นอัดด้านข้างส่งต่อไปให้กับลูกค้าที่ฝั่งลาวค่ะ ค่ะ และนี่เป็นอะไหล่นะคะที่ลูกค้าต้องนำไปประกอบกับเครื่องอัดฟางนะคะ เป็นคานล้อสองคานพร้อมล้อสี่ล้อนะคะ เป็นคานด้านหน้าและคานด้านหลังค่ะ ค่ะ และขณะนี้เรากำลังจะนำโฟล์คลิฟต์นะคะ เพื่อยกสินค้าเครื่องอัดฟางรุ่นอัดด้านข้างลงค่ะ และอันนี้เป็นอะไหล่เพิ่มเติมนะคะที่ลูกค้าต้องนำไปประกอบสินค้านะคะ อ่า ตัวนี้จะเป็นที่ลากจูงด้านหน้าค่ะ แล้วก็จะมีตะขอดึงเชือกหนึ่ง แล้วก็เกลียวรัดรางท้ายเพื่อปรับระดับความแน่นหลวมของก้อนฟางอีกหนึ่งคู่นะคะ ค่ะ และอะไหล่นี้เราได้ลงไว้ที่ขนส่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำ อ่า ให้ขนส่งนำส่งต่อไปให้ลูกค้าที่ฝั่งลาวค่ะ ค่ะแล้วมีเชือกมัดฟางหนึ่งคู่นะคะ ค่ะ และนี่เป็นอะไหล่ที่ลูกค้าต้องนำไปประกอบกับเครื่องอัดฟางรุ่นอัดด้านข้างนะคะ ตัวนี้เรานำอะไหล่ทั้งหมดนะคะ ลงไว้ที่ขนส่งแล้วเพื่อให้ขนส่งนำไปส่งต่อให้กับลูกค้า ตัวนี้จะเป็นคานล้อพร้อมกับล้อนะคะ คานล้อหนึ่งคู่ คานล้อหน้าและคานล้อหลังพร้อมล้อสี่ล้อนะคะ แล้วก็มีที่ลากจูงนะคะ ที่ลากจูงเครื่องอัดฟางด้านหน้านะคะ ตัวสีเขียวเนี่ยนะคะ ตัวยาวๆที่ลากจูงเครื่องอัดฟาง พร้อมตะขอดึงเชือกหนึ่ง หนึ่งอันนะคะ ตะขอดึงเชือก แล้วก็เกลียวรัดรางท้าย ตัวปรับระดับความแน่นหลวมของก้อนฟางหนึ่งคู่นะคะ ค่ะ และขณะนี้เราได้นำเครื่องอัดฟางรุ่นอัดด้านข้างลงไว้ที่ขนส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ของลูกค้านะคะ เครื่องอัดฟางรุ่นอัดด้านข้างชิ้นนี้นะคะ จะเป็นสีเขียวนะคะ เครื่องอัดฟางไทยเส้นฟางสวยไม่ปนไม่ขาดไม่ทิ่มปากงัวควาย ช่วยลดต้นทุนสร้างรายได้ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม วิธีการบำรุงรักษาเครื่องอัดฟาง กรุณาอัดจระบีและกดน็อตให้แน่นทุกครั้งก่อนใช้งาน ก่อนจบคลิปนี้ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกด Subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดผลงานชิ้นใหม่ๆด้วยนะคะ